พิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนลำดวนสวรรค์ พิธีตอกเสาเข็มมงคลเป็นปฐมฤกษ์และพิธีโปรยดอกไม้มงคลเพื่อสถาปนาอาคารธรรมสภาโสตระ ในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2558 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนลำดวนสวรรค์ ตำบลโพนทอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ พิธีทอดผ้าป่าเริ่มขึ้น เวลา 15 นาฬิกา เมื่อริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าบรมจักรพรรดิได้เดินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางความปลาบปลื้มปิติใจ ที่เราจะได้ร่วมกันสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนลำดวนสวรรค์ เพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และรองรับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์
ล้วนปวงเทวา จุติมา จากแดนเทวัน ด้วยใจมุ่งมั่น จะฝ่าฟัน ถึงวันมีชัย แม้สุขสบายเพียงใด ในสวงสวรรค์ แต่หน้าที่นั้น สำคัญ ยิ่งกว่าสิ่งไหน ละภพเทวา ลงมา ไม่มีอะไร ทุกยากเพียงใด ไม่หวั่นไหว สร้างบารมี
เพราะเราคือ องค์บุญ พระโพธิสัตว์ จะรือสัตว์ คนสัตว์ หรือวัฏฏะนี้ ด้วยปณิธาน หานกล้าพร้อมยอมพลี ทุกอย่างก้าวนี้ ไกลเกินกว่าจักรวาล
และขอเรียนเชิญผู้บริหารไทยร่วมพระบรมครูพระเจ้าทั้งหลายนะคะ เป็นมหาเศรษฐีใจบุญผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ก่อนเริ่มพิธี ผู้มีบุญทุกท่าน
นะ
ได้กล่าวคำอาราธนาศีล ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
วาจา ใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่พิธีทอดผ้าป่าจะเริ่มขึ้น โดยมีพระสุภราชัยสุรสโก
สรณะคัมนังสุตัง
เป็นประธานสงฆ์
ชาติ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้สละทุกสิ่งทุกอย่างมาเอาบุญใหญ่ในครั้งนี้ ก็อยากให้ทุกท่านได้ปลอดกังวลที่สุด ก็ให้ทิ้งทุกอย่าง ให้ปล่อยวางทุกสิ่ง นำใจมาหยุดนิ่งอยู่กับเนื้อกับตัวของเรา อยู่ภายในกลางกายกลางท้องของเรานะ
เมื่อกายวาจาใจของทุกท่านใสสะอาดบริสุทธิ์แล้ว ผู้มีบุญได้ร่วมกันกล่าวคำถวายอาคารปฏิบัติธรรม กล่าวคำถวายผ้าป่า และร่วมกล่าวคำอธิษฐานจิต โดยมีกัลยาณมิตรมารวย และกัลยาณมิตรบุญยฤทธิ์โอสายไทย เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่พระเดชพระคุณ พระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย ท่านดำริอยากจะสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม เพื่อรองรับการขยายงานพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย โดยมีท่านอาจารย์โสภาคโสตระ ได้เป็นผู้รวบรวม และได้น้อมถวายผืนแผ่นดินแห่งนี้ไว้ในบวรพระพุทธศาสนา รวมทั้งเหล่าผู้มีบุญทุกท่านที่ได้ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ เพื่อสถาปนาศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ พิธีตอกเสาเข็มมงคลเป็นปฐมฤกษ์และพิธีโปรยดอกไม้มงคลเพื่อสถาปนาอาคารธรรมสภาโสตระได้เริ่มขึ้นเมื่อพระเดชพระคุณพระสุนทรธรรมประพุทธรองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าอาวาสวัดเหนือประธานสงฆ์ได้เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีเมื่อถึงเวลาสว่างพระเดชพระคุณพระสุนทรธรรมประพุทธประธานสงฆ์ได้ปิดแผ่นทองเสาเข็มมงคลเป็นปฐมฤกษ์ จากนั้น กัลยาณมิตรมารวยและ กัลยาณมิตรบุญยฤทธิ์โอสายไทยเป็นผู้แทนลูกพระธรรมลาหลวงปู่ประกอบพิธีปิดแผ่นทองและตอกเสาเข็มมงคลเป็นปฐมฤกษ์สร้างอาคารธรรมสภาโสตระเพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและรองรับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ พิธีโปรยดอกไม้มงคลได้เริ่มขึ้นโดยพระเดชพระคุณพระสุนทรธรรมประพุทธรองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์และคณะสงฆ์ได้ร่วมกันโปรยดอกไม้มงคลเป็นปฐมฤกษ์จากนั้นผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันโปรยดอกไม้มงคล ดอกไม้ทุกกลีบได้ถูกกลั่นเป็นเหมือนดั่งดอกไม้ทิพย์ที่เราจะร่วมกันโปรยเพื่อประกาศให้มนุษย์และเทวาได้ทราบว่าวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2558 ผู้มีบุญจากทั่วโลกได้ร่วมกันสถาปนาอาคารธรรมสภาโสตระ
ชิตังเม รวย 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 ชิตังเม รวย
ความรวย
ชิตังเม รวย ชิตังเม รวย
พร้อมกันครับ
ชิตังเม รวย ชิตังเม รวย โลกเลยนะคะ เป็นการตอกย้ำ